ลิงอยู่ล่างนะ ว้าวไปละจู มา โอ้โห เดี๋ยวรอดเหรอ โอ้โห สวยครับ เว้ย มาดิ มา มา เอ้ย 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 มันมา อะไรลิง เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับวันนี้ผมก็มาเล่น Zill ในโหมด COV นะทุกคนมาครับไอเทมรูปร่างแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นเนี่ยนะ มาเกมนี้เม็ดเขียว3คนนะแล้วก็เม็ดฟ้าคนหนึ่งนะทุกคน มาครับเกมนี้ผมมองว่าน่าจะตึงนะทุกคน ซับอาย่านะผมต้องเล่นเป็นสาย เขาเรียกว่าเป็นสายสมดุลนะทุกคน เน้นยืนไฟเป็นหลักเลยนะแล้วมีอาย่าเนี่ยบอกเลยว่าคอมโบ ในไฟเนี่ยอึดแน่นอนนะ
เจ้าไม่น่ามอง
มาฟังกันไปก่อนทุกคน โจมตีได้นะ โอเค flicker นะ อย่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นงานว่ะมันหลบมีดอ่ะ อ้าวเฮล
ช่วยดู อิกนิส
ลุย
An enemy has been defeated.
โอเค
ดีมาก
โอ้ยโอ้โหโดน sniper ว่ะ สวยครับ
Double kill.
สวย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  โจมตี dark เลยเพื่อน ลิงน่าจะรู้แล้วนะ
สวย
ครับรีบขึ้นเรียบเบซิ่งนะ เกมนี้ผมเล่นสุดแน่นอน
โจมตี10
เฮ้ย ลิงโผล่กลางว่ะ
Shut down.
โอเค
You have defeated an enemy.
<laughs> ว้าวไหวชิว ถือว่าตึงถือว่าตึง ผมกักกันที่เพื่อแบบเล่นก๊อกสองนะทุกคน ค่อยๆเลยนะ อ้าวชี้ผักไปแล้ว สวย
An enemy has been defeated.
หนีไปไหนหนีไปไหน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ เค อ้าวโดนได้นะ ว้าวเอากลางได้นะเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวย ลิงกันบ้านหรือเปล่าเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ลมกำลังโจมตีป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
แล้วบ้านได้โอเคไม่เป็นไรเพื่อน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ลิงอยู่ล่างนะ
You have defeated an enemy.
ว้า วไปแล้วจู
Double kill.
สุดยอด
มานี่ไงได้เล่นแล้ว <laughs> ไหวชิวครับ โอเคมาเล่นกลางว่ะ พี่กลางโดนวะน่ะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห สแต็กไม่โดน มาค่อยๆเล่นนะ
ช่วยดู มูราด
นี่ไงสองตัวล่างสี่
An ally has been defeated.
เรียบร้ อ ย
เวทมนต์แห่งรัก
อ้าวได้เล่นนะ โว้
Onslaught. An enemy has been defeated.
สวัสดีครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไม่นะนิดเดียวแค่ skill 2นิดเดียวเองทุกคน
Enemy double kill.
ถ้าได้ฟอร์ดการ์ดเมื่อไหร่แล้วก็คอมโบกับ อาย่าตึงแน่นอน โย่โย่ flicker นะ เรามีเรลบิซิ่งนะทุกคน อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มากด ulti ย้ำๆเลยนะ นี่ <laughs> ลิง
You have defeated an enemy.
กด ulti ย้ำๆ
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
เฮ้ยเพื่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Enemy double kill.
สแต็กโดนนะเดี๋ยวก่อน
You have defeated an enemy.
มา
Ultimate.
โอ้โหเดี๋ยวรอดเหรอ รอดเหรอ เอ้ยอะไรกันเนี่ย มาได้เล่นนะ อันติผมมานะ ได้หมดครับได้หมดครับ เหมือนก็ยังจะยิงกูอีกอ่ะนี่เอลโซ โอ้โหฉี่แม่งมันห้อยพระอะไรอะทุกคน โจมตีโจมตีโจมตี
กำลังไป โจมตี ฉี
สตักพลาดในจังหวะนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught.
เฮ้ยตรงกลางฮัล โหล
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้วะผมต้องกลับนะ
Team has destroyed a tower.
ไปเล่นลิงกัน
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยลิง
Your team has destroyed a tower.
อันติย้ำย้ำอันติย้ำย้ำเจอลิงอ่ะ โอ้ยลิงไปนู่นแล้ว ล่ามันล่ามัน อะไรลิง
Ultimate.
อะไรลิง เฮ้ยบ้านผม ดาร์กเพื่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคมันรู้แล้วว่า รีบเบิร์ดรีบเบิร์ด สวย มันมาแน่เพื่อน สแต็กหลุดได้ไงวะเนี่ย
Enemy dominant.
มาดีครับ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหโดนผลักว่ะทุกคนได้ตัวเดียวฝากด้วยฝากด้วยลุง
Ally has been defeated.
สวย เอ้ยเอสไนไม่โดน
Double kill.
ฝากด้วยลุง
An enemy has been defeated.
บูม สวย
Double kill.
game นี้บอกเลยว่าฉี่ตัวเดียวเลยนะ ตัวเดียวจริงๆ เอาละ โอ้โห
Enemy legendary. An ally has been defeated.
สวยครับ เว้ย
Enemy double kill. Shut down.
มาดิ มา
Your team has destroyed a tower.
มา
Double kill.
เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันมา
Has been defeated.
อะไรลิง
Triple kill.
สุดยอด
แต่ว่า
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้ว่ะกลับบ้านก่อน
ถูกโจมตี
เศร้าเลยดักเพื่อนดักดักดัก
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มัน flicker กิ้งไปแล้วนะ ชีหายลิงอยู่บนโอเคอย่างนี้น่าจะได้นะ
An ally has been defeated.
โหดเกิน
มา
An enemy has been defeated.
ไอ้โอเค
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สวยครับ
Enemy has been defeated.
ลิงอยู่ไหนอ่ะ เอลสุกับลิงเฮ้ยมันมาหมดแล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวย ไม่โอ้โหไม่ได้เลย
Your team has destroyed a tower.
โอเคแต่ว่าได้ <laughs> ไอ้นี่ผมหิวนะไม่ควรทำแบบนี้ โอเคกลางสี่นะ ระวังมันกิ้งมานั่นแหละ ตัวเดียวเลย ว้าวเจ็บมาก flicker ไปแล้ว โอ้โหนี่ไง
Enemy bloodbath.
ลิงมาโอ้โหผมพลาดแล้วนี้
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
สวย
Enemy has been defeated.
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
วูคอง เลือดเหลือน้อยแล้ว ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
วูคอง เลือดเหลือน้อยแล้ว
สวย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเกมนี้อะไรวะเนี่ยเยอะจัด เฮ้ย
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
ไปดูดักไปดูดักเพื่อน
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
ไอ้ลิงจ๋อ
สำคัญกว่าอิสร
โอเค เฮ้ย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 
An ally has been defeated.
โอ้โหเทกันไปเทกันมานะ เอาละเฮ้ยมันไปนู่นแล้ว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไอ้ ซิปเวเดอร์ เฮ้ยซิปมันเหลี่ยมจัดเลยและเกือบแตกด้วยนะ มาจังหวะนี้แหละไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โจมตีดักเพื่อนได้ชัวร์ๆฉีต้องเล่นฉีก่อนมา
โจมตี
มา
An ally has been defeated.
โอ้โห สแต็กผม
An ally has been defeated.
สุดยอด
แล้วผมไม่มีมานาไงแล้วไอซิมันจะกิ้งมาปะเนี่ย มาเซตของเลยนะ
บ้านของเรากำลังถูก
โอ้ย เดี๋ยว
สิ
กำลังเซตของ <laughs> โอ้ยเกินไปพี่ซิฟ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไรทุกคนเกมนี้ถือว่าได้เล่นอยู่นะ โอเคครับสกอร์รวม 37-35 นะทุกคนสกอร์เรา 14-63 นะแล้วก็ damage ทำให้ทั้งหมด 28 เปอร์นะ teamfight 73 เปอร์นะแล้วก็รับ damage 30 เปอร์นะทุกคนก็ถือว่าไม่แย่เลยนะทุกคนโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Zill ในโหมด COV ของผมนะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับหวังว่าจะสนุกนะครับผม